เงียบหายไปเลยแฟนๆถามหานางเอกคนนี้ยังอยู่ช่องสามไหมหลังไร้เงารวมงานบอลค่ะล่าสุดกระทู้พันทิปได้มีแอคเคาท์หนึ่งออกมาโพสต์ข้อความทางตั้งข้อสงสัยว่าณิชา ณัฏฐณิชายังอยู่ช่องสามไหมคะไม่เห็นมีข่าวเปิดละครเรื่องใหม่งานบอลช่องสามก็ไม่เห็นมีภาพไปซ้อมเลยค่ะหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาตอบกลับกระทู้ดังกล่าวพร้อมตั้งข้อสงสัยต่อไปด้วยว่าณิชากลับมาจากต่างประเทศหรือยังหรือบางคนได้เข้ามาตอบกลับว่าหรือณิชาจะเป็นนักแสดงอิสระอีกคนแล้วซึ่งอย่างไรก็ตามประเด็นนี้ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะเพราะก่อนหน้านี้เองณิชามีงานที่ต่างประเทศบ่อยมากอาจจะยังไม่กลับมาไทยหรือไม่นั่นเองค่ะ